ครับวันนี้เรามาดู Toyota Vios ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ รถคันนี้ลูกค้าแจ้งว่า มีน้ำหยด ในบริเวณใต้พรมครับ หรือว่าในในรถนะครับ มีน้ำหยด เรามาดูครับว่าน้ำจะหยดยังไง นี่ครับ น้ำหยดออกมาจากตู้แอร์นะครับ คืออาการนี้ น่าจะเกิดจากตู้แอร์สกปรกอุดตันครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำการถอดตู้แอร์ออกมาล้างนะครับ อาการนี้คือตู้ตันแน่นอน ก็ Toyota Vios ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวเลขไมล์ครับ ประมาณ สามแสนสาม ครับ ก็ใช้มาเยอะพอสมควรครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะจะแก้ไขปัญหาตรงน้ำ ให้ลูกค้าครับ โดยเราจะถอดตู้แอร์ออกมาเช็คล้างดู ก็ขั้นตอนการถอดรื้อตู้ จะประมาณนี้ครับ ถอดจากด้านล่างนะครับ ก็วิธีถอดมีหลายแบบครับ แต่ว่าทางร้านเราก็จะ ถอดออกมาจากข้างล่างครับ จะได้ไม่ต้องรื้อคอนโซลให้มัน เสียเวลาครับ ก็ประหยัดเวลาไปครับ ก็ สภาพตู้แอร์ครับ หลังจากที่เราถอดออกมาทำการ ล้างครับ ก็เดี๋ยวเราจะล้างให้ครับ นี่ครับ สภาพแผ่นแผ่นฟินคอยก็เริ่ม เสื่อมล้มแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราล้างให้ลูกค้าใช้ไปก่อนครับ ประหยัดงบประมาณ ก็ขั้นตอนการล้างตู้แอร์ครับ เราก็จะเอาน้ำยาใส่เข้าไปให้มันขัด คราบสกปรก ที่เกาะอยู่ตามแผ่นฟินคอยครับ ขั้นตอนการล้างตู้แอร์ครับ ตอนนี้ครับ สภาพหลังจากที่เราทำความสะอาดล้างตู้แอร์เรียบร้อยก็ สะอาดครับฝุ่นไม่เกาะ คือ น่าจะเพิ่มความเย็นได้อีกเยอะครับ เพราะว่าของเดิมมานี่ฝุ่นเกาะหนามาก โอเคครับ นี่ครับสาเหตุที่ทำให้น้ำหยดลงในรถนะครับ เพราะว่า มันมีเศษ ขี้ดิน จับตัวกันอยู่เป็นก้อน แล้วก็ขวางทางระบายน้ำทิ้งออกครับ น้ำก็เลยไม่หยดลงพื้นข้างล่างครับ ก็ ก็เลยไปหยดในรถแทนครับ เนี่ยครับ สาเหตุ เดี๋ยวเราจะทำการล้างแล้วก็เป่า ให้มันโล่งครับ สภาพภายในครับ หลังจากที่เราเอาตู้แอร์ออกไปก็อันนี้คือถาดรับตู้แอร์ครับ ก็ค่อนข้างสกปรกครับ ฝุ่นเกาะพอสมควร เดี๋ยวเราจะทำการล้างทำความสะอาดให้ครับ ก็กำลังทำความสะอาด ภายในให้ครับ อันนี้คือสภาพของแอร์ครับ ค่อนข้างหนามากครับฝุ่นคาดว่าน่าจะไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองเสนอลูกค้าให้เปลี่ยนดู นี่คือกรองแอร์ตัวใหม่ครับ ที่เราจะใส่ ให้ลูกค้า เหมือนเดิมครับ ก็ใส่กรองแอร์ตัวใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็ขั้นตอนในการประกอบตู้กลับคืนครับ
ไม่ใช่นี่ทำความสะอาดแล้วเหรอ
ก็ขั้นตอนการประกอบก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับ ช่วงนี้ก็เก็บรายละเอียด เช็คน็อตทุกจุดครับที่เราถอด เดี๋ยวฉีดล้างแผงแอร์ให้ครับ ครับก็เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราถอดตู้แอร์ออกมาล้างทำความสะอาดให้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการ test ระบบครับ vacuum เติมยาเรียบร้อย มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจก็ดีเยี่ยมครับ ยี่ประมาณไม่ถึงสามสิบครับอ่า low ส่วนฝั่ง high ก็ประมาณ ร้อยหกร้อยเจ็ดครับประมาณนี้ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กันครับ ก็ สี่จุดหนึ่งครับ ก็ถือว่าหนาวครับ ลดลงต่อเนื่องครับ มาดูงานประกอบภายในหลังจากที่เราประกอบตู้เข้าไป งานประกอบก็โอเคครับ เราประกอบให้ทุกชิ้นครับ แล้วก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ มาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็โอเคครับ เรียบร้อยครับ งานประกอบใช้ได้ ก็ จบปัญหาไปครับ ปัญหาน้ำหยดภายในห้องโดยสาร ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ร้านจะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม